สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ตรงกับวันที่ 17 ธันวาคมปี 2024 นะครับ พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรม นะจาก2ตอนด้วยกันครับ ตอนที่ 1 อยู่ในมาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 14 และตอนที่ 2 อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ 11 เช่นเดียวกันแต่อยู่ในข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 25 ซึ่งผมขอใช้ชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า บทเรียนจากต้นมะเดื่อ เราจะได้รับบทเรียนอะไรนั้นเรามาฟังข้อพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนนะครับ รุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับพวกสาวกออกมาจากหมู่บ้านเบธานีแล้ว พระองค์ก็ทรงหิว พอทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อมีใบต้นหนึ่งแต่ไกล จึงเสด็จเข้าไปดูว่าจะมีผลหรือไม่ เมื่อมาถึงต้นนั้นแล้วไม่เห็นมีผลมีแต่ใบเท่านั้น เพราะยังไม่ถึงฤดูผลมะเดื่อ พระองค์จึงตรัสแก่ต้นนั้นว่าตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าอีกเหล่าสาวก ก็ได้ยินถ้อยคำที่พระองค์ตรัสนั้น เมื่อถึงเวลาเช้า ขณะพระองค์กับพวกสาวกเดินผ่านที่นั่น ก็เห็นมะเดื่อต้นนั้นเหี่ยวแห้งไปจนถึงราก เปโตรจำได้จึงทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์ดูต้นมะเดื่อที่พระองค์ทรงสาปไว้นั้นสิมันเหี่ยวแห้งไปแล้ว พระเยซูจึงตรัสตอบพวกสาวกว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะเหตุนี้ เราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใครจงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่องค์พระเยซูคริสต์ ได้เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตเมื่อวานเพราะพระคัมภีร์ขึ้นต้นด้วยว่าวันรุ่งขึ้น นะเมื่อพระองค์กับพวกสาวกออกมาจากหมู่บ้านเบธานีแล้วพระองค์ก็ทรงหิว แล้วพระองค์ก็ไปเห็นต้นมะเดื่ออยู่ต้นหนึ่ง ต้นมะเดื่อเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ปลูกอยู่โดยทั่วๆไปในดินแดนแถบนั้น บ้านเราก็เคย และปัจจุบันก็ยังมีนะครับที่เอาต้นมะเดื่อมาปลูกในเมืองไทย และก็ราคาก็แพงมาก ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสชิมผลมะเดื่อแล้วก็จะเห็นว่าเป็นมีรสชาติหวานฉ่ำอร่อย และผมก็เข้าใจว่าพระเยซูเมื่อหิวแล้วก็เข้าไปใกล้ต้นมะเดื่อก็หวังว่าจะได้เห็นผลและเด็ดลงมา แล้วก็จะได้รับประทานเพื่อ แก้หิวและขณะเดียวกันก็มีน้ำจากผลไม้นี้ก็หวานฉ่ำด้วย ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปใกล้แล้วก็ไม่เห็นผลอะไรเลย นะพระคัมภีร์บอกว่ามีแต่ใบเท่านั้นเพราะอะไรครับ เพราะยังไม่ถึงฤดูผลมะเดื่อ แต่ปรากฏว่าพระเยซูทำอย่างไรครับ พระเยซูตรัสกับต้นไม้นั้นว่าตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าอีก พระเยซูคริสต์ทรงสาปต้นมะเดื่อต้นนั้น แล้ววันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ผ่านไปบริเวณนั้น แล้วปรากฏว่าสาวกของพระองค์นะก็สังเกตเห็นว่าต้นมะเดื่อนั้นก็เป็นไงครับ เหี่ยวแห้งไป นะซึ่งเปโตรก็นึกถึงคำพูดของพระเยซูที่สาปต้นมะเดื่อได้ ก็เลยบอกว่าดูสิ ต้นมะเดื่อนั้นเป็นไงครับ มันเหี่ยวแห้งไป และหลังจากนั้นก็เป็นบทเรียนที่พระเยซูคริสต์ได้สอนกับเหล่าสาวกผ่านตัวอย่างของต้นมะเดื่อนี้ นี่คือเหตุการณ์ถ้าฟังดูแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นเหตุการณ์ประจำวันที่เกิดขึ้น นะแต่ที่น่าสนใจคือเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมตอนนี้ครับนะอาจารย์คิดว่าอย่างน้อยมีอยู่3ประการที่เราได้รับบทเรียนจากตอนนี้ ตอนที่1อยู่ในข้อที่13ถึงข้อที่14นะ13ถึง14นะเขาเขียนอย่างนี้ว่า เมื่อพงเห็นต้นมะเดื่อมีใบต้นหนึ่งแต่ไกลจึงเสด็จเข้าไปดูมีผลหรือไม่ เมื่อมาถึงต้นนั้นแล้ว ไม่เห็นมีผล มีแต่ใบเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับการที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะทานผลจากมันครับต้นไม้ที่มีแต่ใบเขียวชอุ่มแต่ไม่มีผลเลย ใครที่เป็น ปลูกฟาร์มหรือปลูกต้นเกษตรก็จะบอกว่าแบบนี้เป็นไงครับเปลืองเพราะอะไรครับกินแต่ปุ๋ย นะแล้วก็ต้องลงทุนลงแรง แต่ไม่เกิดผลเกิดขึ้น ต้นไม้อย่างนี้ในสำหรับทางด้านเชิงเศรษฐกิจแล้วถือว่าไม่มีประโยชน์ ถ้าเรามองมาถึงชีวิตของเรานะครับ ก็เช่นเดียวกัน หลายๆคน เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีของประทานมากมาย แต่ถ้าวันนี้เราไม่เอาความรู้ความสามารถของประทานของเราออกมารับใช้พระเจ้าแล้วล่ะข้อ แบบนี้เราเรียกว่าเสียของครับ และถ้าเราเรียนรู้ต่อไปก็จะรู้ว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเรายังคงหวงวิชาหวงของ หรือพูดง่ายๆว่าได้รับ gifted จากพระเจ้ามากมาย ได้รับของประทานจากพระเจ้ามากมาย แต่ไม่เอามาใช้แล้วแล้วก็สักวันหนึ่ง เราจะถูกเอากลับครับ และณวันนั้นเราจะไม่สามารถเกิดผลได้จริงๆ และผมคิดว่าเหตุการณ์นั้นน่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก สำหรับพวกเราต่างหาก นะเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ถ้าวันนี้เราได้มี gifted นะหรือเราได้มีของประทานชื่อก็บอกแล้วนะครับ ก็คือของประทาน คือของที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั้น เราต้องเอาสิ่งนั้นมารับใช้พระเจ้าครับ ถ้ามีแล้วเราไม่รับใช้ ก็เหมือนกับพระธรรมตอนนี้มีแต่ใบแต่ไม่มีผล สักวันหนึ่ง พระเจ้า จะ เอาผลนี้กลับไป แล้วเราจะไม่เกิดผลจริงๆขึ้นมาครับ นี่คือบทเรียนแรกที่เราได้รับ บทเรียนที่2อยู่ในข้อที่24 ข้อ24 เขียนดังนี้ว่า <coughs> เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น <coughs> ในข้อ 24 นี้บอกว่าท่าทีของเราสำคัญมาก เมื่อเราอธิษฐานทูลขอสิ่งใดจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ท่าทีของเรานั้นเราต้องเชื่อว่าเราจะได้สิ่งนั้น ตรงนี้มีหลักคำสอนที่สุดโต่งอยู่สองทาง ซึ่งค่อนข้างจะตกขอบ และอาจารย์ขอย้ำเตือนพวกเรานะครับ ขอบที่หนึ่งที่ตกขอบไปก็คือ นะพวกที่อธิษฐานแต่ตัวเองไม่เชื่อในคำอธิษฐานนะก็เหมือนกับว่าอธิษฐานส่งไปอย่างนั้น แล้วก็จะดูว่า พระเจ้าประทานตามสิ่งนั้นให้หรือไม่ ถ้าพระเจ้าประทานเราถึงจะเชื่อ ถ้าพระเจ้าไม่ประทาน เราก็จะบอกว่าเห็นไง เห็นหรือยังว่า เนี่ยอธิษฐานไปก็ไม่มีประโยชน์นะพระเจ้าไม่ฟังคำอธิษฐานนะไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรต่างๆนานาก็มีคำแก้ตัวมากมาย นี่คือ ตกขอบแบบหนึ่ง นะแต่อีกขอบหนึ่งคืออะไรครับอีกตกขอบหนึ่งก็บอกว่าให้เราเชื่อวางใจนะเมื่อเราอธิษฐานแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะพระเจ้าประทานให้กับเราแน่นอน ผมยกตัวอย่าง นะบางคนเจ็บไข้ไม่สบายและมีความจำเป็นจะต้องไปหาหมอ นะท่าทีของเราควรจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าตกขอบหนึ่งก็คือว่าโอ้ย เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องไปหาหมออธิษฐานไปทำไมยังไงก็ต้องกินยาอยู่แล้ว นะก็คือเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์เชื่อในเรื่องสิ่งที่ตาเห็น นะก็บอกว่าไม่ต้องอธิษฐานเพราะยังไงก็ต้องไปหาหมอนี่คือขอบหนึ่ง ส่วนอีกขอบหนึ่งเป็นไงครับส่วนอีกตัวขอบหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องไปหาหมอ นะ เราอธิษฐานอย่างเดียวรอการรักษาจากพระเจ้าถ้าไปหาหมอแสดงว่าเราไม่เชื่อ พี่น้องที่รักครับ เราต้องระมัดระวัง ในคำสอนจากพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เรื่องนี้พูดว่าไงครับบอกว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้วพวกท่านจะรับสิ่งนั้น ในนี้พูดถึงท่าทีของเราครับท่าทีของเราว่าเมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงแตะต้องรักษาเราเองต้องมีความเชื่อก่อนว่าพระเจ้าจะทรงรักษาให้หายครับ นี่คือเรื่องของเรานะครับ แต่อะไรครับคำตอบนั้น อยู่ที่พระประสงค์ของพระเจ้า แน่นอนครับเรามีความเชื่อมั่นอกมั่นใจ 100% ว่าพระเจ้าจะทรงแตะต้องรักษาเราให้หาย แต่หลายครั้ง คำตอบของพระองค์คือ ไม่ คำตอบของพระองค์คือไม่ แล้วสิ่งที่เราอธิษฐานนั้นเราต้องการให้เขาหายแต่พระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องการให้เช่นนั้น นะ แล้วแม้ว่าเราจะรักษาแล้วสุดท้าย นะคนที่เรารักหรืออะไรต่างๆนั้นในที่สุดก็ต้องจากไปเพราะว่า ไม่หาย แล้วเราจะบอกว่า พระองค์ไม่ฟังคำอธิษฐานของเราหรือ ไม่ครับพี่น้อง พระคัมภีร์ตรงนี้พูดชัดเจนว่าท่าทีของเราคือเมื่อเราอธิษฐานทูลขอสิ่งใด ตัวเราเองกับพระเจ้าคือเราต้องเชื่อในคำอธิษฐานของเราแต่คำตอบนั้นก็อยู่ที่พระเจ้าครับพระเจ้าอาจจะตอบ yes และพระเจ้าอาจจะตอบ no แต่ทั้งสองคำตอบนี้ เชื่อเถอะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับเราแล้วครับ นี่คือบทเรียนที่2ที่เราได้รับครับ บทเรียนที่3อยู่ในข้อที่25เขียนดังนี้ว่า และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใครจงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย บทเรียนที่ 3 ในข้อ 25 นี้ได้พูดถึงเงื่อนไขก่อนที่เราจะอธิษฐาน นะเงื่อนไขก่อนที่เราจะอธิษฐานคืออะไรครับก่อนที่เราจะอธิษฐานนั้นถ้าหากเรามีท่าทีที่ บาดหมางหรือผิดกับผู้หนึ่งผู้ใดและเราไม่คิดยกโทษให้กับเขา พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับก่อนที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้า และขอพระองค์ยกโทษให้กับเราให้เราทำไงครับให้เราไปหาผู้นั้นและให้คืนดีกับเขาเสียก่อน นะ หรือถ้าเขาทำผิดต่อเราก็ให้เรายกโทษให้กับเขาเสียก่อนถ้าเราทำผิดต่อเขาก็ขอคืนดีกับเขาเสียก่อน ก่อนที่เราจะมาอธิษฐานทูลขอต่อพระบิดาของเราครับ พันข้อที่3นี้ก็พูดถึงเงื่อนไขของเราก่อนการอธิษฐานครับ นะพี่น้องที่รักครับ นะในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่อธิษฐานขอพระองค์ยกโทษให้กับเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เราเองต้องไปคืนดีกับผู้นั้น นะและพระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์และพระองค์จะทรงเห็น และพระองค์จะรู้ว่าอ๋อแท้จริงแล้วนะครับเรานั้นเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกที่เชื่อฟังและทำตามพระองค์ครับ เพราะวันนี้3บทเรียนที่เราได้นะครับนะ ประการแรก ถ้าเรามีของประทานอย่าเก็บ แต่จงใช้ของประทานนั้นเพื่อรับใช้พระเจ้า นะ แล้วผลนั้นจะเกิดทวีมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่รับใช้พระเจ้าเรามีของประทานเรามี gifted นะเราเก็บไว้ สักวันหนึ่ง พระองค์อาจจะริบเอาผลนั้นไปจากเราได้ บทเรียนที่2ที่เราได้ก็คือว่าท่าทีของเราในการอธิษฐานคืออะไรครับเราต้องมีความเชื่อวางใจในสิ่งที่เราอธิษฐานว่าพระองค์จะทรงประทานให้กับเราแต่แน่นอนครับคำตอบนั้นมาจากพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะบังคับพระองค์ว่าพระองค์จะต้องตอบตามใจอย่างที่เราคิด แต่เราเชื่อว่าเมื่อเรา อธิษฐานทูลขอสิ่งนั้นต่อพระองค์พระองค์จะให้คำตอบที่ดีที่สุดกับเราต่างหาก ประการที่3เงื่อนไขก่อนที่เราจะอธิษฐานเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนครับ ถ้าเรานะทำผิดต่อคนอื่นเราไปขอคืนดีขอการอภัยจากเขาแต่ถ้าใครทำผิดกับเราเป็นไงครับให้อภัยเขาก่อนครับ นี่คือ3บทเรียนที่เราได้จากวันนี้ครับเราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่เราได้ในวันนี้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน คือ ชีวิตที่พระองค์ได้ทรงเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง แต่พระองค์ก็ได้ให้บทเรียนกับเราผ่านต้นมะเดื่อนี้ ขอให้3เรื่องที่เราเรียนในวันนี้นั้น ให้เรามีท่าทีการอธิษฐานที่ถูกต้อง ท่าทีการขอที่ถูกต้อง และท่าทีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องด้วย ขอพระองค์ทรงนำเราด้วยเถิด เราจึงอธิษฐาน ทูลขอในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ